คลิปคราวที่แล้วผมได้แนะนำวิธีตัดลูกธนู ด้วยตัวอุปกรณ์ตัดท่อราคา เก้าสิบ บาทนะครับ อุปกรณ์ตัวนั้นตัดลูกได้ครับ แต่มีข้อแม้ว่าต้องใส่เหล็กที่มันพอดีเข้าไปข้างในลูกจะไม่แตกไม่พัง แต่หากท่านต้องการตัดลูกจำนวนมากๆ ตัดแบบนั้นคงไม่ไหวครับ นะถ้าตัดลูกแบบจำนวนมากๆ ท่านจะตัดทีละลูกทีละลูกแบบนั้นคงไม่ไหว วันนี้ผมเลยมาทำอุปกรณ์ตัดลูกธนูอย่างง่ายๆ ไม่ต้องไปซื้อเป็นหมื่นครับ เจ็ดแปดพันเป็นหมื่นที่เขาวางขายกัน เอาแบบนี้ใช้งานได้ครับ เนี่ยฮะ ลงทุนเครื่องเจียมือ ที่จับนะครับ อลูมิเนียมโปรไฟล์ มาลักษณะนี้ครับ จับฉากให้เรียบร้อย ใช้ผมจะใช้ใบแบบนี้นะครับ ใบสีเป็นใบเขียว มันจะไม่ใช่เป็น เป็นหินนะครับ มันจะเป็นรู้สึกว่ามันจะเป็นใบเพชรอะไรประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมาตัดให้ดูนะครับ ขั้นแรกก็วัดครับ อ่ะ เหมือนผมมีลูกเก่าอยู่ ผมต้องการเท่ากับลูกตัวนี้นะครับ ตั้งให้ชนไป เราก็จะได้ขนาดนะครับ วิธีตัดก็แบบนี้ครับ พอได้ขนาดแล้วก็กดลงมา มันก็จะตัด อ่า ใช้ได้ดีในระดับหนึ่งครับ สำหรับการที่ว่าเราจะต้องตัดลูกจำนวนเยอะๆ สบายครับ เดี๋ยวผมจะมาตัดให้ดูกันครับ มาตัดให้ดูนะครับ วัดปุ๊บตัด นี่นะครับ D I Y เครื่องตัดของผม ตัดก้านคาร์บอน ตัดก้านอลูมิเนียม ตัดไฟเบอร์ ตัดเหล็ก ได้หมดครับ ลงทุน ไอเครื่องเจียร์ตัวนี้ประมาณ ห้าร้อยมั้งครับ อลูมิเนียมโปรไฟล์ ร้อยกว่าบาท มาพร้อม ตัวจับ ไอตัวจับเนี้ย ให้ดีใช้น็อตที่หมุนได้ แต่นี่ผมไม่ได้สั่งมาผมใช้ประแจเลื่อนเอาครับ จะใช้ระยะเท่าไหร่ก็ปรับเลื่อนเอาสบายครับ
เดี๋ยวไว้